โรงเรียนบ้านท่ากูบ ตั้งอยู่ที่บ้านท่ากูบหมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนแม่เหล็กเฟสสอง จัดการเรียนการสอนควบรวมกับโรงเรียนบ้านท่าชวน เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครูและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยนำนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าชวนมาเรียนรวมจนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมจำนวน สองร้อยสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ศูนย์ยูโซเน็ต หนึ่ง คน รวม ยี่สิบสาม คน มีเขตบริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน หนึ่ง บ้านโนนสมบูรณ์ สอง บ้านห้วยส้มป่อย สาม บ้านท่าชวน สี่ บ้านวังรัง และ ห้า บ้านท่ากูบ มีจำนวนอาคารเรียน สอง หลัง อาคารประกอบ สาม หลัง และห้องน้ำ สาม หลัง การบริหารโรงเรียนโดยมี นายธนวัฒน์ อ่อนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวชยาพร นินนานนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยใช้กระบวนการพัฒนาผลงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ยึดหลักท่ากู่โมเดล การบริหารอย่างมีคุณภาพของโรงเรียนบ้านท่ากู่ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก หนึ่ง ศูนย์ยูโซเน็ต จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สอง การสนับสนุนจากมูลนิธิกสิกรไทย สาม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า จึงเกิดผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับป้ายสนองพระราชดำริ ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินการรายงานผลการดำเนินงานทุกปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการประเมินรอบที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา ผลงานดีเด่นระดับทอง อันดับที่สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และสะกดรอย ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎี หรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลงานรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ